ริบบิ้นชาลีปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ วันนี้มะนายมีเทคนิคดีๆในการขยายพันธุ์ริบบิ้นชาลีแล้วก็เป็นวิธีการเลี้ยงที่ง่ายๆเลย เชื่อว่านะคะ ทุกคนที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่หัดเลี้ยงต้นไม้นะริบบิ้นชาลีเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ มาตามชมวิธีการเลี้ยงของมะนาที่ง่ายถึงง่ายที่สุดเลยนะคะ มาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะ ริบบิ้นชาลีเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดมากๆเลยนะคะ แนะนำว่านะคะให้เขาโดนแดดช่วงเช้าครึ่งวัน หรือว่าบ่ายครึ่งวันเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบก็คือน้ำ แนะนำให้รดน้ำนะคะ วันละหนึ่งครั้งจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ ในส่วนของการรดน้ำแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ สะดวกเช้ารดเช้า สะดวกช่วงเย็นก็คือรดช่วงเย็นได้เลยนะคะ สำหรับการเลี้ยงนะคะ เราจะเลี้ยงในกระถางแขวนหรือว่าเราจะเลี้ยงเป็นไม้คลุมดินก็ได้นะคะสำหรับไม้ชนิดนี้นะ สำหรับวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดในส่วนยอดของริบบิ้นชาลีนะคะ เพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะทำจำนวน แล้วก็วันนี้สิ่งที่มะนาจะปลูกนะคะ ก็คือมะนาจะปลูกเป็นคลุมดินนะคะ โดยที่ไม่ได้ลงกระถางนะคะ เราจะตัดยอดไปให้พอเท่าจำนวนที่เราจะปลูกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะหลังจากเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปลงปลูกกันที่ดินเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะมะนาจะปลูกโดยการที่จะให้เขาเป็นคลุมดินอยู่ตรงส่วนนี้นะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เคยมีหญ้าขึ้นแล้วมะนาก็เอาหญ้าออกถอนหญ้าออกนะคะ เราจะใช้เจ้าตัวริบบิ้นชาลีที่ตัดยอดออกมาเนี่ยแหละ มาเป็นพืชคลุมดินตรงนี้ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรอยเก่าที่มะนาได้เอาส่วนของริบบิ้นชาลีเนี่ยมาโรยปลูกเอาไว้นะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ เพื่อนๆเราได้ในส่วนของยอดมาแล้วใช่ไหม เราก็จะใช้วิธีการง่ายๆเลยนะ ตัดเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการตัดแบบนี้ เนี่ยเพื่อนๆตัดไปเลยตัด เนี่ยค่ะ ตัดง่ายๆแบบนี้เลยนะ เราจะตัดกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาเขา ที่ตัดทั้งหมดเนี่ยโรยไปบนดิน แล้วก็รดน้ำ แค่นี้ เราจะไม่พิถีพิถันมากนะ เราก็จะตัด ตัด ตัด เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะโรยไปบนพื้นดินแบบนี้ ให้ทั่วๆ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำเขาทุกวันตรงนี้ รดไปทุกวันทุกวันนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆ รากเขาก็จะค่อยๆไป เอ่อ ยึดติดอยู่กับตัวของพื้นดินตรงนี้ให้กับเรานะ แล้วเขาก็จะแตกยอดแตกใบออกมา เดี๋ยวมะนาวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ตรงส่วนที่มะนาวไม่ได้ตั้งใจปลูกนะ แต่เขาแบบงามมากๆเลยนะคะ
ตรงพื้นดินส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่มะนาวไม่ได้ตั้งใจจะปลูกเจ้าต้นริบบิ้นชาลีนะ แต่ว่าเขาร่วงตกลงมาค่ะ แล้วเขาก็มาเติบโตเป็นกอเป็นพุ่มอยู่ตรงนี้แบบว่ากอใหญ่ฟูมากๆเลยนะ แล้วก็อีกอีกหลายๆตรงเลยนะ ที่เขาแบบว่าไปแอบโตอะค่ะ
อย่างในกระถางอันนี้นะ เขาก็น่าจะแบบว่าร่วงลงมา แล้วก็มาอยู่ในกระถางต้นนี้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ได้ปลูกเหมือนกัน
ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มือใหม่บอกเลยว่าเลี้ยงง่ายไม่ยากนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะ ลองนำเทคนิคของมะนาวลองไปใช้ดูนะคะ อย่าไปซีเรียสกับเขานะ จริงๆเขาเป็นอีกต้นหนึ่งที่โตง่ายขยายพันธุ์ง่าย แล้วก็เป็นไม้คลุมดินก็ได้เห็นไหม ข้างล่างยังลงไปร่วงลงไปเติบโตได้เลย เพราะฉะนั้นแล้ว เลี้ยงให้มีความสุข แล้วเราก็เติบโตไปพร้อมๆกันกับเขานะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มะนาวขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า